ถึงแล้วทุกคน ทุกคนวันนี้พามาดูดาวนะคะ ที่คีรีมารา ตอนนี้มาถึงแล้ว นี่เข้ามาก็จอดรถแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียน อยู่นี่เราลงทะเบียนกันก่อน
เดี๋ยวพี่ทอยตอนพี่ทอยมาถึงพี่ทอยต้องมาลงทะเบียนด้วยนะ
นี่ นี่ไงนี่ลงทะเบียนตามนี้นี่ลานจืดไปลงทะเดี๋ยวลงทะเบียนก่อนแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน
แจ้ง ถามแล้วถามแล้วไม่ได้
นี่ทุกคนก็คือเทศกาลชมดาวและทางช้างเผือก ครั้งนี้ครั้งที่สี่นะคะ อันนี้เขากำลังจัดเตรียมสถานที่กันอยู่ เรามาถึงก็บ่ายๆนี่ อันนี้อาหารเครื่องดื่มห้องน้ำไปทางนู้น แล้วก็เดี๋ยวไปหาลานกางเต็นท์เนี่ยลานกางเต็นท์ตรงนั้นน่ะ
แน่ไก่ย่างอบลมควัน
โอ้โห ไก่อบฟางค่ะ โอ้ my god แดด
เราไปได้ใต้ต้นไม้นู่นไปละไกลๆนู่น
เทคนิคอีกอันหนึ่ง
ทุกคนแดดร่มลมตกแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็เริ่มมีการ
เธอพยายามใช้ คำสั่งเสียงหรือว่า
Workshop ดูดาวกันแล้ว เมื่อกี้เราก็เข้าไป
ตั้งเวลาถ่าย
เอ่อ Workshop ที่เขาสอนเรื่องถ่ายด้วยโทรศัพท์
สมมุติว่า เธอตั้งเวลาถ่าย
แป๊บหนึ่งไม่ไหวง่วงนอน
ไว้ห้าวิ
หิวข้าวด้วยแล้วก็แบบเดี๋ยวจะพาไปดูร้านแบบว่าเต็มๆนะคะว่า
พอเสียงนะ capture
ร้านเขาจะเป็นประมาณไหนเมื่อเช้าที่เราเข้ามาใช่ไหม
มันก็ห้า สี่ สาม สองหนึ่งแค่ถูกไหม
ตอนแบบช่วงบ่ายๆอ่ะก็เข้ามาก็คือถึงทางเข้าตรงนี้
เธอจะได้มีเวลานิ่ง
เข้ามาแล้วทางขวาก็จะเป็นแบบเวทีอะไรใช่ป่ะแล้วก็มาทางนี้ก็คือเข้าไปทางลานกางเต็นท์
เวลาเธอถ่ายเนี่ย อย่าไปกด ชัตเตอร์กับมือ กับกล้อง ใช้ตั้งเสียงสมมติผมตั้งไว้ห้าวิ
ตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปดูทีหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นลาน Workshop
สั่งคำสั่งเสียงนะ
ดูดาววันนี้นะคะก็จะมีร้านข้าว
เราเรียนรู้อย่างดีเลย
ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ถ้าเราไปกดที่กล้องแค่มันสั่น
กาแฟอะไรพวกเนี้ย ห้องน้ำก็จะอยู่ทางนี้ก็มี
เราก็ตั้งคำสั่งเสียงไว้ซึ่งส่วนใหญ่ทำได้หมดอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีเมนูอะไรบ้าง
ก็
อันนี้เราก็สั่งข้าวไปแล้วนะเพราะว่า
เอานะ การหายใจฉันจะถ่ายแล้วนะ
มีร้านเดียวมันก็จะแบบว่าคนเยอะนิดนึง
การหายใจมันทำให้เรานิ่งเวลาเธอคุย
เนี่ยมีน้ำดื่ม มีกาแฟ มีส้มตำอาหารตามสั่งอะไรเงี้ย เนี่ยเมนูก็จะประมาณนี้นะ
นึกออกไหมอ้าวเริ่ม
นี่นะคะเมนูจะประมาณนี้ ก็คือสั่งไว้เลย แล้วก็ใส่ชื่อเบอร์โทร เดี๋ยว
ห้า
เขาโทรมาเสร็จแล้วเขาก็โทรตาม
สี่ สาม
เนี่ยตรงนี้ก็
สอง หนึ่งแค่
ตรงข้างหน้าเราตรงนี้ก็จะเป็น
เข้าใจไหม มันจะทำให้เธอได้ภาพที่สวย
ลานกิจกรรม เนี่ย Workshop ดูดาว ตอนนี้เขาก็สอนแบบว่าการใช้กล้องโทรทัศน์ส่องดาวอะไรเงี้ย
ใช้คำสั่งเสียงตั้งเวลาถ่ายหลัง อย่าพยายามไปกดที่หน้า
แต่แต่เราเข้าเฉพาะช่วงแบบ
หน้าหน้า
ถ่ายโทรศัพท์กับถ่ายกล้อง mirrorless ดีเอส
capture ไอ้ชัตเตอร์โดยตรงนี้
แอล อาร์ อะไรอย่างนี้แล้วก็
ไม่งั้นมือมันจะสั่น
พอมาทางขวาตรงนี้นะคะก็จะมีผักสลัด
เพราะฉะนั้นถ่ายได้นะทุกคนถ่ายได้
มีร้านยำร้านน้ำ
อ่ะมือหลักฉันอยู่นี่ขออนุญาตถ่ายหน่อย
แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นไส้กรอกอีสาน
capture
เดี๋ยวเข้าไปดูสิ
แกะจบ
ก็แบบว่าเนี่ยที่นี่ก็มีอาหารให้
ไม่งั้นเธอจะ
อันนี้จะมีแบบว่า อันนี้จะเป็น Workshop ไงเขาก็เลยแบบ
มันจะสั่นโอเคนะ
มีอาหารมีอะไรขายคนเยอะแต่ว่าเป็นวันธรรมดาอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะ
เพราะงั้นวันนี้ เธอแหละถ่ายได้ทุกกล้องนะ
อันนี้ไม่เป็นบรรยากาศ
ถ่าย เห็นสวยๆขออนุญาตถ่าย
แบบว่า นี่ อันนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยว โบราณมี
ดีไหมอย่างน้อยก็ได้มีรูป
ไส้กรอกอีสาน
ไปอวดข้างหลังโอเคไหมประมาณนั้น
มา
และกลางคืนก็ถ่าย
เดี๋ยวจะพาไปดูลานกางเต็นท์กันดีกว่า
หลังจากนี้ไป
ลานกางเต็นท์ของเขาจะมีทั้งหมดสามโซนนะ
ตอนนี้คาราวานคณะการกำลังตั้งอยู่
มี A B C เดี๋ยวจะพาไปดูว่า
คือเวลาตั้งกล้องโทรทัศน์เนี่ย
มันจะเป็นประมาณไหนแล้วก็ห้องน้ำเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มันจะต้องเขาเรียกทำทำ
อืม
alignment
ไป
alignment หมายถึงว่า
let's go
พอเขาตั้งเสร็จ รอให้มันมืด แล้วก็เล็งดาวหลักๆสามจุด
เดินเข้ามานะคะ ทางขวามือของเราตรงนี้ที่เป็นลานกว้างๆใหญ่ๆ ตรงนี้จะเป็นโซน C ตรงนี้คือถ้าสมมติว่าตอนกลางคืนก็คงจะแบบว่าวิวสวยแหละ ว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบภูเขาล้อมรอบตรงนี้เลย แต่คือกลางวันน่ะแดดแรงมาก ทุกคนมันไม่มีร่มไม่มีอะไรเลยเห็นปะ ไม่มีต้นไม้เลย เนี่ย แล้วก็รถก็จอดตามข้างทางอย่างนี้ได้ แล้วก็ตรงไป สุดทางนู้นมันก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปลาน B เนี่ย แต่ว่าถ้าเดินก็คือตรงเนี้ย ก็คือลาน ก็คือโซน B แหละ ที่นี่เขามีบ้านพักด้วยนะ แต่อันราคาบ้านพักนี่ยังไม่ได้สอบถามเลยอะเนี่ย เขาจะมีบ้านพักอยู่โซนฝั่งนี้ ไม่ได้สอบถามเลยอะมัวแต่วุ่นๆกับการ Workshop ดูดาวอยู่ เนี่ยบ้านพักเขาก็จะประมาณนี้นะ เออ บ้านพักก็โอเค น่ารัก ไป แล้วฝั่งนี้ก็โซน B แต่โซน B เนี่ยคนจะกางค่อนข้างเยอะหน่อยหนึ่ง เพราะว่า มันมีต้นไม้เยอะตรงนี้ เนี่ยป่ะ มันจะมีต้นไม้ ก็จะได้ร่มเงา เนี่ยคนกางแบบเกือบเต็มลานเลย เนี่ย เนี่ยรอบๆ อันนี้คือโซน B เนี่ยหันหน้าไปด้านหน้าตรงนั้นก็จะเป็นโซน C แหละ เดี๋ยวจะขึ้นแผนที่ให้ดู เขาจะมีแผนที่ เนี่ยถ้าโซน B อ่ะฝั่งตรงนี้จะเป็นต้นสนทางโน้น ในแผนที่ก็จะเห็นเลยว่าคือต้นสนอยู่ทางนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซน B เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่เรากางเต็นท์กัน เรากางอยู่โซนทางนู้น ทางโซน A ทางนู้น ไป เดินค่ะ เดินไปเรื่อยๆนี้เราก็ สั่งอาหารไว้นะ ไม่ได้ทำ มารอบนี้เพราะว่ามา Workshop ดูดาวนะ มันก็จะแบบว่าวุ่นๆหน่อย เพราะว่าเขามีกิจกรรมตั้งแต่แบบบ่ายบ่ายสามโมงแล้วอะ จนถึงแบบกลางคืนเลย เพราะกลางคืนก็คือมีถ่ายดาว มีแบบ ถ่ายทางช้างเผือกอะไรเงี้ย แล้วก็มีการแบบว่าใช้แบบไปไปดูดาวด้วยกล้องโทรทัศน์อะไรพวกเนี้ย นี่อ่ะเราเดินมาแล้ว นี่นะโซน เดินมาทางด้านหลัง ก็จะมีอีก นี่เห็นปะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์อีก อันนี้ก็จะเป็นโซน A แหละ นี่ บรรยากาศคือลานเขาค่อนข้างใหญ่เลยแหละ รองรับได้เยอะมาก อันนี้เราก็กางอยู่ตรงตรงโซนตรงนี้ เนี่ยโซนตรงนี้ก็ฝั่งไอ้นี่ก็จอดรถได้ เนี่ย อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ทำอะไรสั่งอาหารกิน แฟบ นี่แล้วก็จอดรถ ตรงนี้ เนี่ยแล้วก็ตรงนู้นลานจอดรถเลยทั้งหมด ตรงนู้นคือลานจอดรถ เอาของลงแล้วก็ไปจอดรถตรงนู้นได้ แล้วก็จอด ริมฝั่งนี้ ได้ถึงแค่ตรงนี้แหละ เพราะว่าอันนั้นมันทางรถวิ่งแหละ แล้วเดี๋ยวจะไปดูห้องน้ำ ไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีทั้งหมดกี่ห้องจากที่เห็น มีห้าห้อง อันนี้มันจะเป็นห้องสุขา ห้องอาบน้ำอยู่ไหนนอก นี่อันนี้เป็นแบบเป็นชักโครก มีอาบน้ำปะ เออ มีฝักบัว มีฝักบัวแล้วก็มีชักโครก มีทั้งหมดห้าห้อง อืม ประมาณนี้ ห้องน้ำก็แบบว่าธรรมดาแหละ ทั่วทั่วไป แบบบ้านๆ ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะ Workshop มี Workshop จนถึงแบบนู่นเลยอะ Workshop นี่คือเขาก็จะสอนแบบการดูดาวอะไรพวกเนี้ย จนถึงนู่นอะสี่ทุ่มอะ สี่ทุ่มแล้วก็แยกย้ายพักผ่อน เสร็จแล้วก็ประมาณตีหนึ่งตีสองก็จะตื่นมาถ่ายทางช้างเผือก อืม ก็เนี่ยใครจะมากางเต็นท์ที่คีรีมาลาก็ได้นะคะ สวนผึ้งราชบุรี ก็จะบรรยากาศก็จะแบบประมาณนี้แหละ คือช่วงนี้มันหน้าร้อนนะ มันก็จะแบบอากาศค่อนข้างร้อนนิดนึง อืม แต่ตอนกลางคืนก็น่าจะเย็นนะ อืม เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมารีวิวว่ากลางคืนน่ะเป็นไง แล้วเดี๋ยวเผื่อมีภาพแบบถ่ายทางช้างเผือกมาให้ดูด้วย เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนสายๆดีกว่า เพราะว่าตอนนี้สายแล้ว เราก็เก็บของอะไรเรียบร้อย กินข้าวเรียบร้อยนะคะ เมื่อคืนได้ดูดาวด้วย เดี๋ยวเอารูปทางช้างเผือกให้ดู ตื่นมาตอนประมาณตีสอง ตีสองครึ่งเดินไป แล้วก็อยู่ตรงนั้นประมาณสักชั่วโมงกว่า ถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าทางช้างเผือกมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ สวยมาก แบบเป็นครั้งแรกที่แบบว่าถ่ายทางช้างเผือกติดอ่ะ อืม สวย ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็ ลองไปหาดูกัน แล้วก็ที่นี่นะคะ ที่คีรีมาลานี่อยู่สวนผึ้งราชบุรีเนาะ ใครจะมาก็มาได้ ตอนกลางคืนก็อากาศจะเย็นๆ เมื่อคืนประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาถือว่าเย็นเลยแหละ เปิดพัดลมก็แบบหนาวอะ แต่ว่าพอตอนเช้าปุ๊บแดดออกปุ๊บร้อนทันที <laughs> แบบคนละแบบคนละอารมณ์เลย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย